มาสักวันหนึ่งแล้วล่ะแต่ยังไม่เป็นทางการนะครับกรณีเรื่องของการจัดอันดับปัญหาเรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยจากทางสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้เราอยู่ใน tier สามซึ่งเป็นระดับที่ต่ำสุดพูดง่ายๆคือเขาจับตามเขาจัดเราอยู่ในชั้นที่แย่ที่สุดนะครับตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาจอห์นแครีประกาศแล้วว่าเราถูกจัดอันดับขึ้นมาอยู่อันดับ tier สองบัญชีกลุ่มที่สองนะครับหลังจากที่ประกาศออกมาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เลยสหรัฐอเมริกาบอกว่ารู้สึกถึงรับรู้ถึงความพยายามในการปรับปรุงและแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมอาหารทะเลซึ่งมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมไปจนถึงการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการค้ามนุษย์ด้วยนะครับและการปรับอันดับครั้งนี้อย่างที่เรียนว่าเราขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่สอง tier สองครับอยู่ในกลุ่มที่ถูกจับตามองอยู่ในอันดับเดียวกับอีกหลายประเทศอย่างเช่นคูเวตเดิมตอนมิถุนาห้าเจ็ดเนี่ยอยู่ tier สามนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับเมียนมาลดอันดับจาก tier สองลงไปอยู่ tier สามซึ่งอันนี้เป็นไปตามความคาดหมายของหลายฝ่ายก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันกับอีกแปดประเทศที่ถูกลดอันดับเช่นเดียวกันครับอุซเบกิสถานอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยกลุ่มประเทศที่อยู่ใน tier สามมีสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดนั้นปีนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศนอกจากเมียนมาอุซเบกิสถานแล้วยังมีอีกหลายประเทศอย่างเช่นซีเรียอิหร่านเกาหลีเหนือปาปัวนิวกินีเติร์กเมนิสถานและก็อีกหลายประเทศด้วยครับ